รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ จัดพิธีวางพวงมาลาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ 2567 เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี นำโดยศาสตราจารย์ดร.วิรุณ ตั้งเจริญ นายกสภามหาวิทยาลัย ประธานในพิธีวางพวงมาลา พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร องค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัย โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวรายงาน ซึ่งมีหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี ภายในงานได้จัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ พร้อมด้วยถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูป สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ทรงเป็นพระราชธิดาลำดับที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอายิกาเจ้า ประสูติเมื่อวันพุธที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2427 และพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 พระกรุณาธิคุณของพระองค์นั้น ทรงมีพระเมตตาต่อการศึกษาของกุลสตรีไทย จัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ปัจจุบันคือ เลขที่ 153 ถนนเพชรบุรี แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โดยย้ายนักเรียนฝึกหัดครูและนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.7 ถึง ม.8 มาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัย อาจารย์ใหญ่คนแรกคืออาจารย์นินรัตน์ บรรสิทธิวรสาร โรงเรียนใช้ชื่อย่อว่าพอพาน เป็นสัญลักษณ์และสีเขียวเป็นสีประจำโรงเรียนเนื่องจากเป็นสีประจำวันประสูติของพระองค์ โดยในปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีการเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 7 คณะและ 1 วิทยาลัย ทั้งระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก รวมทั้งประกาศนียบัตรวิชาชีพครู เป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้สร้างคนสร้างอาชีพและรายได้ เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ซึ่งมหาวิทยาลัยได้คำนึงถึง SDGs Sustainable Development Goal เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน คือการพัฒนาที่สมดุลกันใน 3 เสาหลักของมิติความยั่งยืน Three Pillar of Sustainability นั่นคือสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยได้รับการรับรอง ISO 30401:2018 Knowledge Management System จากบริษัท BSI Group ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นสถาบันมาตรฐานอังกฤษ British Standard Institute BSI เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์มุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามมาตรฐานของ ISO และพัฒนาให้มีความก้าวหน้าต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมพระหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งพระองค์เป็นพระราชปิตุจฉา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระนามเดิมนะคะเป็นวันคล้ายสิ้นพระชนม์พระองค์ท่าน พระองค์ เป็นองค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งแต่สมัยพระองค์ทรงตั้งโรงเรียนฝึกหัดครู เพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ที่ถนนเพชรบุรีกรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2475 ถ้าปัจจุบันมหาวิทยาลัยก็มีกำเนิดมา 92 ปี ทุกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของมหาวิทยาลัย บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะหน่วยงานต่างๆภายนอก อาจจะมาร่วมรำลึกเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน วางพวงมาลา เป็นการรำลึกถึงพระคุณแล้วก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านของทุกปีจะจัดงานในวันนี้ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีท่านศาสตราจารย์วิรุณตั้งเจริญนายกสภา เป็นประธานในพิธี แล้วก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆ ภายนอกมาร่วมนะคะตลอดจนหน่วยงานภายใน หลังจากพิธีวางพวงมาลาเสร็จ พิธีทำบุญถวายเป็นพระกุศลแก่พระองค์ท่าน ถัดจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่วัดปทุมมาราราม ถวายพระกุศลแก่พระองค์ครั้งหนึ่ง ขออนุญาตพระนามเดิม พระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนสุดาได้ถวายไตรและเครื่องไทยทาน เป็นการถวายพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เพราะมีพระอัฐิที่เป็นพระธุงของท่านเนี่ยอยู่ที่วัดปทุมนารามนะคะ เราก็ ร่วมกันทำบุญระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน แล้วก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน แต่จริงๆแล้วเมื่อวานที่กทม ซึ่งเป็นที่เดิมที่พระองค์ทรงประทานกำเนิดมหาวิทยาลัย ก็มีการวางพวงมาลาถวาย พระกุศลแล้วก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย ก กิจกรรมในวันนี้ทุกกิจกรรม วันที่ 15 กุมภาพันธ์มหาวิทยาลัยถือว่ามีความสำคัญ เพราะพระองค์ท่านเป็นปูชนียะตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้ความเคารพนับถือ แล้วก็ยึดปณิธานของพระองค์ท่านที่จะจัดการศึกษาให้กับประชาชนชาวไทยอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างเรื่องของการฝึกหัดครู การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาครูค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพข่าววจานะชัย วาจาพารวยรายงาน